สวัสดีค่ะ เด็กหญิงแก้วมารายงานตัวนะคะ วันนี้มาอัปเดตเป็นคลิปที่สองของ YouTube วันนี้ลองผิดลองถูกนะคะ ก็เพื่ออยากจะมีประสบการณ์ด้าน YouTube มั่ง วันนี้จะมาอัปเดตเ, เกี่ยวกับขาของตัวเอง ที่จักรยานล้มเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา วันที่ สิบเก้า ธันวา ใกล้จะคริสต์มาส ขี่จักรยานไป มันเป็นหน้าหนาวของเดนมาร์กนะคะ มันก็เลยทำให้มีหิมะมั่ง ฝนตกมั่ง มันเป็นหน้า winter มันก็เลยมีหิมะมั่ง มีน้ำแข็งมั่ง มันอากาศเย็นมาก มันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็ง มันติดลบ ตอนนั้นช่วงนั้นจะติดลบวันช่วงวันเดือนธันวา มันจะติดลบช่วง มันจะติดลบประมาณเอ่อเอ่อสิบองศา ก็ช่วงนั้นวันนั้นที่จักรยานล้มมันก็เลยเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งที่เราเราที่ว่าเราอายุมากแล้วเราสายตาไม่ดี การขี่จักรยานไปแล้วก็มองไม่เห็นว่าว่าว่าทางเข้าซอยมันจะเป็นน้ำแข็ง มันก็เลยล้ม เพราะว่ามันเป็นช่วงฉุกละหุกที่ว่าทางข้าราชการเขายังไม่ได้โรยเกลือ โรยแต่ทางทางถนนใหญ่นะคะ ถนนซอยเล็กๆที่เลี้ยวจักรยานเข้าไปมันมันไม่มีมันก็เลยเกิดการล้มขาหัวหัวไม่เป็นไร แขนไม่เป็นไร แต่ขา ขาตรงที่ช่องหัวเข่าคล้ายจะเป็นแบบลูกสะบ้าเอ่อแล้วเป็นตรงที่หัวเข่านะคะ เป็นพวกช่วงเอ็น ไม่ถึงกับหัก แต่เหมือนคล้ายฉีก ฉีกขาด มันก็เลยทำให้เราปวด จนช่วงนี้ก็ได้สองเดือนกว่าแล้วค่ะ ที่ไม่ได้ทำงาน ก็เลยหยุดพักผ่อน เมื่อวานได้ไปหาหมอ หมอบอกว่าอาการดีขึ้น เริ่มทำงานได้ประมาณช่วงกลางเดือนหน้า เท่ากับพักผ่อน ไม่ได้ทำงานก็คือเอ่อสามเดือนประมาณสามเดือนนะคะ อาทิตย์หน้าก็จะไปกายภาพบำบัด แล้วก็ให้หมอรักษาที่กระดูกที่หัวเข่าช่วงหัวเข่านะคะ ก็วันนี้ก็เลยมาอัปเดต วันนี้เพื่อนเอ่อเอ่อเด็กหญิงแก้วทำงานสองที่นะคะทำงานเอ่อทำความสะอาด ที่หนึ่ง เป็นงานเต็มเวลาค่ะ แล้วก็ ทำงานก็ไปหาจ็อบพิเศษ ทำงานที่ พายเหยียม แต่เป็นอูฟอแหลเหมือนเป็นพนักงานชั่วคราวนะคะ ไปเหมือนลักษณะไปฝึกงานไปเรียนรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับคนแก่ไม่ใช่ทำความสะอาดค่ะ วันนี้เพื่อนที่พายเหยียม เดือนนี้ เขาได้ส่งตัวไปเรียนหนังสือที่ซูซู เขาจะถ้าเขาจบมาเขาจะได้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นแต่เขาทำงานเป็นพนักงานชั่วคราว อูฟอแหล เป็นภาษาเดนมาร์กนะคะ <coughs> เขาก็ <coughs> จะได้ไปเรียนหนังสือเพราะเขาทำงาน มาสามปีแล้ว ก็เลยเด็กหญิงแก้วก็เลยอยากจะเดินตามรอยเขานะคะ ก็เรียนรู้ไปก่อนเพราะว่าอายุเราก็เยอะแล้ว การที่จะทำงานการที่จะไปเรียนหนังสือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ภาษาเดนมาร์กมันเป็นเรื่องที่เรียนเรียนยาก เข้าใจยาก กับการที่ว่า เด็กหญิงแก้วอ่ะเรียนจากเมืองไทยมาแค่จบชั้นแค่ชั้นป สี่ เอง ภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นอะไรก็มันต้องมาเรียนรู้รู้ใหม่หมดเลย ก็ยังขอบคุณ ที่ตัวเองได้สู้มาที่อยู่ใช้ชีวิตที่ในต่างแดนนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเอ่อเกี่ยวกับ ขา ของตัวเอง และเพื่อนก็จะมาทำ ก็จะมาสอนทำขนมปังนะคะ คอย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 ดูกันนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตจะจะให้ดูว่าขาของเด็กหญิงแก้วมัน มันนั่นแค่ไหนแล้ว ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขาล้ม แต่ยังเดินได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็ต้องยังต้องใช้ไม้กระเท้าอยู่ตรงนี้ ถ้าทำอะไรก็สามารถเดินได้แต่ว่าออกข้างนอกยังไม่ได้ปั่นจักรยานยังไม่ได้ค่ะ ก็ต้องลักษณะแบบนี้ก็ต้องรออีกประมาณ สามอาทิตย์ ว่าจะได้ทำงานได้เต็มที่หรือเปล่าแต่ถ้า ที่แน่ๆหมอบอกว่าจะได้ทำงานได้การ เดินครั้งแรกก็คือ พยายามเดินน้อย ก็คือทำความสะอาดยังไม่ได้เต็มที่ อาจจะได้ทำงานที่พายแหยมดูแลคนแก่ ช่วยเขาทำกับข้าวหรือว่า เอ่อ เอ่อหรือว่าช่วยพยุงคนแก่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ นะคะ ค่ะ ตอนนี้เพื่อนมาแล้วนะคะ ก็จะมีจะมาสอนการทำขนมปังค่ะ ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีเนย อ่า ยีสต์ เอ่อเขาเรียกภาษาเดนมาร์กเขาเรียกเกีย เอ่อแป้งค่ะ ลืมซื้อนมก็เลย มีแต่นมจืดค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมีไข่ แล้วก็จะมี น้ำตาลใส่นิดๆค่ะ เพื่อนมาเพื่อนมีของช็อกโกแลตมาให้ค่ะ นี่คล้ายๆกับช็อกโกแลตของโพสต์ เทศกาลกินไข่ของเดนมาร์กวางไว้ตอนนี้ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ ดูวิดูวิธีการทำขนมปังได้เลยนะคะ นี่ค่ะอาหาร อาหารต้อนรับเพื่อนมาเยี่ยมนะคะ มาจากพายเหยียมมาจากดูแลคนแก่ ข้าวกินข้าวอันนี้กินค่ะ สั้นเนี่ย ก็มี ไม่ใช่แชมเปญนะนี่มาจากฝรั่งเศสนะคะ นี่คล้ายๆกับ ไวน์ขาว โอเค มาดูกันค่ะ การทำใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย เหลืออีกหน่อยเดียว เสร็จนี้ สวยจัง อืมงำงำงำยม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  ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่ยังร้อนอยู่เลยนะคะ นี่กินได้แล้ว นี่ค่ะ ชิมดูก่อน อืม อร่อยค่ะ อร่อย อืม ไม่หวาน นิดเดียว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ